ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 373 ตาเจียปลดปล่อยพลังมารไร้ขีดจำกัดก่อร่างเป็นเงามารยักษ์เบื้องบนและกำลังจะพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทว่าขณะกระบี่ยาวสีแดงกดลงมาเงามารก็ส่งเสียงโหยหวนทางล่างถูกกดทับกระบี่ยาวตวัดลงมาเงามารก็ยกแขนขึ้นพยายามจะต้านเอาไว้ แขนทั้งสองนั้นถูกตัดและพังทลายลงไม่อาจหยุดยั้งกระบี่ได้ มารโบราณต้าเจียเต็มด้วยความหวาดกลัวคนอื่นอาจจะไม่รู้ต้นกำเนิดของสี่สมบัติสวรรค์แต่ขณะเขาสังเกตพวกมันยิ่งมั่นใจว่าเป็นไปอย่างที่คิด นี่มันสมบัติเต๋าสวรรค์ก่อกำเนิด ตาเจียอ้าปากค้างมารโบราณเบื้องบนส่งเสียงดังลั่นไม่อาจหยุดยั้งกระบี่ได้ กระบี่แยกร่างเงามารออกเป็นสองส่วนจากนั้นพุ่งใส่ต้าเจียขณะนั้นเทียนหยุนก็เผยท่าทางมุ่งมั่นสะบัดแขนร่างกายห่อหุ้มด้วยแสงสีแดงและตะโกนว่าเจ็ดแสงแห่งโชคชะตาอำนาจสวรรค์สีแดง จากนั้นไม่นานร่างกายก็สั่นแสงสีแดงแยกตัวออกมาจากรอบๆที่ห่อหุ้มพุ่งเข้าใส่กระบี่ยาวที่กำลังตกใส่ต้าเจีย สีส้ม สีส้มก็แยกออกมาจากที่เหลืออีก6สี เทียนหยุนตะโกนแต่ละชื่อ เจ็ดแสงสีแยกออกมาทีละหนึ่งพวกมันประสานเข้าด้วยกันพุ่งเข้าไปข้างหน้ากลายเป็นแสงสีรุ้งเจ็ดแสงประสานเป็นหนึ่งก็เกิดแผ่นภาพสวรรค์เส้นผมดำของเทียนหยุนเคลื่อนไหวไร้สายลมด้วยเสียงคำรามสุดท้ายนั้นแสงเจ็ดสีก็หมุนวนก่อตัวเป็นวังวนเจ็ดสีเปลือกไม้สามชิ้นปรากฏขึ้นภายในวังวนแห่งนั้นเทียนหยุนคว้าเอาไว้และโยนออกไปเบื้องหน้าเปลือกไม้ทั้งสามชนเข้าด้วยกันและตกลงบนแผ่นภาพเทียนหยุนก็จ้องก่อนจะใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและชี้ออกไป หยิบยืมโชคชะตาเพื่อสร้างเต๋ากลิ่นอายคลุมเครือโผล่จากเปลือกไม้วินาทีนั้นแม้แต่กระบี่ยาวยังต้องหยุดชะงักราวกับพลังอำนาจหนึ่งกำลังจะตื่นขึ้นจากเปลือกไม้ทั้งสามและกำลังจะพุ่งออกมานาทีนี้ทุกคนต่างก็ตกตะลึง ชายชราดินแดนฟ้ากระจ่างค่อยๆมองเทียนหยุน นี่คือเตาของเทียนหยุนเช่นนั้นมันไม่ใช่ชะตาสวรรค์มันหยิบยืมชะตาสวรรค์เพื่อสร้างทะเลเตาของตัวเองเขาสามารถบ่มเพาะเตาด้วยแนวคิดนี้ได้จริงๆและสามารถสร้างเขตแดนขึ้นมาได้นี่แทบจะส่องเตาได้แล้วแม้กระทั่งมารโบราณต้าเจียดูเหมือนจะมองเห็นเบาะแสบางอย่างและอ้าปากมองเทียนหยุนด้วยแววตาตกตะลึง วังหลินมองกลิ่นอายที่กำลังออกมาจากเปลือกไม้ทั้งสามนั้นเขาจดจำกลิ่นอายนี้ได้ดีข้างในกระเป๋ามีผลึกบางอย่างที่ได้มาจากกระโหลกของเทพโบราณ8ดาวกลิ่นอายจากผลึกพวกนั้นเหมือนกับกลิ่นอายของเปลือกไม้นี้พอเห็นกลิ่นอายจากเปลือกไม้แข็งแกร่งจักรพรรดิวิหกเพลิงค่อยๆหรี่ตา ก่อนจะชี้ออกไปกระตุ้นสมบัติศักดิ์สิทธิ์วิหกเพลิงรูปแบบที่3และร้องว่าอัคคีสวรรค์ กระบี่ยาวร้องหึ่งก่อนกระจายจากเปลวเพลิงออกมาทั่วฟ้าและแพร่ผ่านรูในท้องฟ้าวินาทีนั้นพื้นที่ดวงดาวกว่าครึ่งถูกปกคลุมในท้องฟ้าภายในกระบี่มีกลิ่นอายคุ้นเคยแบบเดียวกันกับเปลือกไม้แต่มันแข็งแกร่งยิ่งกว่ายามจักรพรรดิวิหกเพลิงชี้นิ้วลงไป กระบี่ตวัดลงเช่นเดียวกันปะทะเข้ากับเปลือกไม้ทั้งสามคลื่นกระแทกทรงพลังพร้อมกับเกิดเสียงอึกกระทึกติดตามกันมาเศษไม้ทั้งสามพังทลายลงแม้กระทั่งวังวนเจ็ดสีด้านหลังยังถูกฉีกกระชากเทียนหยุนกากโลหิตและล่าถอยทันทีกระบี่ยาวกดลงมาทะลุผ่านสิ่งกีดขวางทั้งหมดล่อนลงบนหน้าผากต้าเจียและเกิดสายหมอกสีดำหนาแน่นรวมกันตรงกลางหน้าผากต้าเจียร่างมารโบราณของจริงปรากฏขึ้นมันพุ่งออกมาด้วยเจตนาย้อนทวนสวรรค์มันคือมารโบราณหนึ่งในสามเผ่าพันธุ์บัญชาโบราณเป็นเผ่าฝืนลิขิตสวรรค์ขณะกระบี่กดลงมาเสียงเจ้ามารโบราณก็ดังกึกก้องทว่าในเสี้ยววินาทีที่จิตวิญญาณร่างจริงปรากฏกระบี่ยาวกระพริบแสงสีแดงหยดโลหิตที่ประสานเข้ากับสมบัติสวรรค์ก็ลอยออกจากกระบี่โดยไม่คาดคิด ล่อนลงใส่กลางหน้าผากเจ้ามารโบราณ นี่โลหิตนี้ไม่ใช่เต๋าสวรรค์ก่อกำเนิดตาเจียกรีดร้องพื้นที่ตรงกลางหน้าผากดูเหมือนหลอมละลาย หยดโลหิตทะลุผ่านเข้าไปจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาถูกบังคับให้กลับไปในร่างชิงหลินขณะกำลังล่าถอยโลหิตที่ร่อนตรงกลางหน้าผากชิงหลินก็ผนึกสีแดงเข้มร่างตาเจียก็สั่นเทาและหล่นลงกับพื้นทันทีวิญญาณดั้งเดิมของจักรพรรดิวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นภาพเลือนลางเขามาที่นี่ด้วยวิญญาณดั้งเดิมเท่านั้นการกระตุ้นสมบัติศักดิ์สิทธิ์นับเป็นการใช้พลังดั้งเดิมไปอย่างมากหากแค่เปิดรูปแบบแรกและรูปแบบที่สองคงไม่มีอะไรมากแต่เขาเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดรูปแบบที่สามได้ซึ่งราคาที่ต้องแลกนับว่ามหาศาลมากร่างกายเริ่มเลือนลางมากกว่าเดิมแต่ก็สะบัดมือกระบี่ยาวพุ่งออกไปตามหลังเทียนหยุนที่กำลังถอย กระบี่นั้นเข้าไปใกล้ในเสี้ยววินาทีเฉือนเอาศีรษะเทียนหยุนออกมาหลังจากเฉือนนี้หอกมังกรฟ้าดาบพยัคฆ์ขาวขวานเต่าดำก็ปรากฏทั้งหมดเห็นได้ชัดเจนว่าจักรพรรดิวิหกเพลิงมีเจตนาสังหารเทียนหยุนท่าทางดุดันและหันขึ้นไปในช่วงวิกฤตแขนขวายื่นออกไปตรงหน้าผากกระชากผนึกที่สามออกไปครึ่งส่วน แม้จะครึ่งส่วนกลิ่นอายแข็งแกร่งกว่าเดิม10 เท่าก็ระเบิดออกมาเข้าต่อต้านกับการโจมตีจากสี่สมบัติสวรรค์สายฟ้าดังคะนองกึกก้องคลื่นกระแทกแผ่กระจายเทียนหยุนกากโลหิตและถอยอย่างต่อเนื่องพริบตานั้นเขาเปิดมิติและหายวับไป กระบี่ยาวก็นิ่งในอากาศจักรพรรดิวิหกเพลิงคิดพร้อมกับร่างกายที่โปร่งแสงมากขึ้นมองตำแหน่งที่เทียนหยุนหนีไปข้าแก่ขึ้นเรื่อยๆหากเป็นข้าในตอนรุ่งโรจน์เทียนหยุนคงไม่สามารถหนีไปได้ด้วยสี่สมบัติสวรรค์รูปแบบที่สองเขาถอนหายใจและมองทุกคนท้ายสุดสายตาก็ตกลงไปยังชายชราฟ้ากระจ่างสหายเก่าท่านเป็นศัตรูกับสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งใช่ไหมชายชราฟ้ากระจ่างก็คิดเขามองมารโบราณต้าเจี้ยที่ถูกผนึกไปแล้วและจากนั้นมองสมบัติสวรรค์ที่กำลังลอยอยู่ด้วยพลังของเขาหากต้องการลงมือสิ่งเดียวที่เขาต้องกลัวก็คือสมบัติสวรรค์ ข้าตอบแทนเฉพาะชิงหลินต้องการเท่านั้นเมื่อปีศาจโบราณถูกเจ้าผนึกไปแล้วสมบัติศักดิ์สิทธิ์เรื่องนี้ถือว่าจบแล้วลาก่อน เขาล้มเลิกการโจมตีเนื่องจากหวาดกลัวสมบัติศักดิ์สิทธิ์อยู่ลึกๆแม้จะอ่อนแอกว่าก่อนหน้าหากเขาบังคับให้สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เข้าจนมุมพวกเขาก็เริ่มใช้วิชาสังเวยโลหิตอยู่ดี ชายชราถอนหายใจและพุ่งออกไปเขาหันกลับมามองมู่ปิงเหมย มู่ปิงเหมยก็คิดให้ข้าเจอเขาอีกสักครั้งได้ไหมแค่ครั้งเดียวจักรพรรดิวิหกเพลิงก็ตกตะลึงสายตากวาดมองวังหลินแต่ไม่ได้เอ่ยอันใด วังหลินใบหน้าซีดมากอาการบาดเจ็บมาถึงขีดจำกัดที่น่าจะทนรับไหวแล้ววิญญาณดั้งเดิมกำลังเผยอาการแตกสลายคำพูดของมู่ปิงเหมยทำให้เขาสั่นเทาด้วยความเจ็บปวด วังหลินไม่ได้หันกลับมาและไม่ได้ตอบมู่ปิงเหมยเขามองจักรพรรดิวิหกเพลิงและเอ่ยถามว่าท่านกำลังจะพาข้ากลับไปยังสำนักวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่จักรพรรดิวิหกเพลิงพยักหน้า ช่วยพาสหายข้าที่ได้รับบาดเจ็บไปฟื้นฟูด้วยจากนั้นข้าจะยอมตกลงทุกเงื่อนไขที่สำนักวิหกเพลิงขอร้องมา จักรพรรดิวิหกเพลิงก็ยิ้มตกลง สิ้นคำพูดศิษย์สำนักวิหกเพลิงรอบด้านจึงแยกย้ายช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บส่วนเซียนฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดก็ล่าถอยไปด้วยความหวาดกลัว สหายข้าจำนวนมากสูญเสียร่างกายสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์จะช่วยพวกเขาคืนร่างขึ้นมาใหม่ได้ไหม พี่ชายของข้าสื่อทูนานได้รับพิษของสำนักซากศพ ข้าจะรับหน้าที่เองผู้มีพระคุณของข้าโจหยีต้องการชิงหลินเพื่อชุบชีวิต ข้าจะมอบร่างชิงหลินให้เจ้าหากเจ้าต้องการให้สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรายินดีสนับสนุนทั้งหมด ในดินแดนวิญญาณปีศาจข้ามีศิษย์สายตรงคนหนึ่ง ข้าจะส่งคนไปรับตัวเขามาที่สำนักวิหกศักดิ์สิทธิ์ เหล่าเทพของพันธมิตรเซียนพวกนี้ต้องการสังหารข้าข้าต้องการวิญญาณดั้งเดิมพวกมัน เขาไม่เคยแสดงความเมตตาต่อคนที่มีเจตนาร้ายต่อเขาเขามักลงมือเหมือนปีศาจเช่นนี้ตลอด เหล่าเทพรอบด้านเริ่มวิ่งออกไปเหมือนนกแตกรัง แววตาจักรพรรดิวิหกเพลิงเรืองแสงเรื่องนี้ง่ายดายนักเขาเพียงแค่โบกมือสมบัติแบ่งออกเป็นสี่แยกย้ายกวาดล้างพื้นที่นี้พร้อมเสียงกรีดร้องมูปิงเหมยกัดฟันจนเลือดไหลออกมาแต่วังหลินก็ไม่สนใจ นางเอ่ยว่าวังหลินข้าต้องการจะเห็นเขาขอเถอะขอให้ข้าเห็นเขาสักครั้ง วังหลินไม่สามารถเห็นความเจ็บปวดในสายตานางได้แต่เขารู้ว่าความเจ็บปวดของตนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหายไปได้เขาได้เอ่ยว่า ข้าเป็นหนี้เม็ดยาช่วยชีวิตของสตรีคนนี้จักรพรรดิวิหกเพลิงก็ยิ้มข้าจะหาทางช่วยเจ้าตอบแทนหนี้ครั้งนี้และดินแดนฟ้ากระจ่างต้องพึงพอใจแน่มีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมวังหลินเอ่ยว่าไปกันเถิดจักรพรรดิวิหกเพลิงโบกมือร่างวังหลินก็ลอยขึ้นวังหลินถูกล้อมรอบด้วยพลังดั้งเดิมจักรพรรดิวิหกเพลิงก็พุ่งเข้าไปในท้องฟ้าที่กำลังเปิด วังหลินเขาเป็นลูกข้าข้าต้องการเจอเขา นางมองวังหลินอีกครั้งเจ้าไม่คู่ควรเป็นแม่เขาวังหลินหันกลับมาและร้องคำรามก่อนหน้านี้เขาระงับอารมณ์และความรู้สึกตัวเองทว่าจังหวะนี้วังหลินไม่อาจยับยั้งได้แล้วเขาระบายความเจ็บปวดในใจในเวลาหลายร้อยปีออกมาวังหลินบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วพอคำรามก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจจนกากเลือดและสลบไป สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์จากไปแล้ว ทางด้านมู่ปีเหมยก็ร้องไห้จิตใจนางเจ็บปวดมากมายนางกากเลือดและฟุบลงกับพื้นชายชราจากดินแดนฟ้ากระจ่างก็ถอนหายใจเขาสะบัดมือรับร่างมู่ปิงเหมยกลับมาณความว่างเปล่าน้ำเสียงเก่าแก่หนึ่งก็ดังขึ้นโชคร้ายจริงๆทั้งดาราจักรพันธมิตรเซียนสงบลงด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นในถ้ำจักรพรรดิเทพแม้จะเป็นส่วนเล็กแต่ก็มีหลายอย่างเกี่ยวข้องกันการรบครั้งนี้พันธมิตรเซียนพ่ายแพ้อย่างหนักหน่วงปรมาจารย์ชีกงตายอดีตขุนนางเทพบ้าคลั่งและหายตัวไปทั้งยังรวมไปถึงเหล่าเทพจำนวนมากอีกด้วยเหลือกลับคืนสู่กองบัญชาการพันธมิตรเซียนไม่มากนัก ข่าวเหล่านี้แพร่กระจายออกไปดุจผึ้งแตกรังและภายในเวลา2 เดือนเกือบทั่วทั้งดาราจักรพันธมิตรเซียนก็รู้ข่าวบางคนไม่อยากเชื่อบางคนตกตะลึงบางคนมีความคิดอื่นและทั้งหมดต่างก็คิดแตกต่างกันหลายรูปแบบส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าพลังอำนาจและความแข็งแกร่งของพันธมิตรเซียนจะเจอแบบนี้อย่างไรก็ตามยิ่งเวลาผ่านไปมาก3 เดือนต่อมาคนเหล่านี้จึงต้องยอมรับมันเรื่องที่เซียนพวกนี้ตกตะลึงมากกว่าก็คือการกลับมาของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ข่าวลือบอกว่าจักรพรรดิวิหกเพลิงปรากฏตัวและใช้สี่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ทำร้ายเทียนหยุนจนบาดเจ็บสาหัสและผนึกจักรพรรดิเทพชิงหลินที่เพิ่งตื่นขึ้นมาได้ข่าวลือนี้สั่นสะเทือนไปทั่วสวงสวรรค์หลายคนตกตะลึงไม่เชื่อกับสิ่งที่ได้ยินและเกิดความกลัวตัวตนของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆปรากฏขึ้นในจิตใจทุกคนพร้อมกับข่าวลืออดีตนายเหนือหัวของดาราจักรแห่งนี้เป็นเสมือนอสูรร้ายที่หลับไหลมาอย่างยาวนานและเพิ่งได้สติขณะเดียวกันฝ่ายทุกชั้นฟ้าก็หยุดการโจมตีเช่นเดียวกันเรากำลังคิดถึงความจริงของข่าวลือเซียนเกือบทั้งหมดนอกกองบัญชาการพันธมิตรเซียนกลับเงียบงันตอนที่ข่าวลือเรื่องนี้แพร่กระจายพวกเขากำลังรอคอยการตอบโต้ของพันธมิตรเซียน อย่างไรก็ตามพันธมิตรเซียนกลับเงียบงันไปเรื่อยๆไม่ได้ทำสิ่งใดเลยจนตอนนี้ผ่านไปอีก3 เดือนเหล่าเซียนค่อยๆรู้สึกไม่สบายใจที่พันธมิตรเซียนเงียบลงนั่นมีอยู่2ความหมายหนึ่งคือกำลังเตรียมการโจมตีสั่นสะเทือนสวรรค์หรือไม่ก็เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เวลานี้ค่ายกลมหึมาด้านนอกกองบัญชาการพันธมิตรเซียนเปิดใช้งานตัดการสื่อสารภายนอกทั้งหมดจึงเกิดความโกลาหลใหญ่หลวงฝ่ายทุกชั้นฟ้าโจมตีอย่างรุนแรง1 เดือนให้หลังจึงโจมตีอย่างเต็มที่สำนักซากศพอันลึกลับพันประกาศว่าพวกเขาจะขอถอนตัวจากการต่อสู้ระหว่างพันธมิตรเซียนและฝ่ายทุกชั้นฟ้าใช้พื้นที่เขตใต้และผนึกไว้อย่างสมบูรณ์ป้องกันคนที่ไม่ใช่สำนักซากศพเข้ามา เมื่อมีใครเข้าไปยังดินแดนใต้จะเผชิญกับการโจมตีทำลายล้างของสำนักซากศพ การไม่ขึ้นตรงต่อใครของสำนักซากศพได้ก่อเกิดความโกลาหลในพันธมิตรเซียนทุกคนก็ตกตะลึงแต่ในตอนนี้กองบัญชาการพันธมิตรเซียนยังคงเงียบงันไร้คำสั่งอันใดพลังอำนาจของพันธมิตรเซียน ซึ่งกระจายไปทั่วดาราจักรกลับต้องต่อกรกับการโจมตีของฝ่ายทุกชั้นฟ้าตราบใดก็ตามด้วยเหตุผลเช่นนี้การต่อต้านถือเป็นเรื่องยากยิ่งพวกเขาถูกฝ่ายทุกชั้นฟ้าโจมตีอย่างต่อเนื่องภายหลังการต่อสู้อีก1 ปีฝ่ายทุกชั้นฟ้าก็ยึดครองเขตเหนือได้สมบูรณ์ตอนนี้ได้ยึดครองดินแดนทิศเหนือและทิศตะวันตกได้สำเร็จเชื่อมต่อกันกลายเป็นหนึ่ง นับเป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วที่ข่าวลือจากถ้ำจักรพรรดิเทพได้ปรากฏขึ้นเวลาก็ผ่านมา2 ปีทางกองบัญชาการพันธมิตรเซียนไม่ส่งข่าวอะไรออกมาค่ายกลยังคงป้องกันทุกคนไม่ให้เข้าไปอย่างสมบูรณ์มองไกลๆดูเหมือนกองบัญชาการพันธมิตรเซียนไม่มีชีวิตชีวาอีกแล้วและเป็นเหมือนดินแดนแห่งความตายข่าวลือใหม่บอกว่า กองบัญชาการพันธมิตรเซียนถูกถอนรากถอนโคนไร้ผู้รอดชีวิตเหลืออยู่เหล่าเซียนจากอดีตพันธมิตรค่อยๆดิ่งลงจากความคาดหวังอันสูงลิ่วกลายเป็นความผิดหวังอันรุนแรงท้ายสุดก็สิ้นหวังพวกเขาก่อตั้งกองกำลังขนาดเล็กและใหญ่ขึ้นมาสร้างสำนักขึ้นใหม่เหมือนใบไผ่แตกกิ่ง กองกำลังเหล่านี้ครอบครองดาวเคราะห์ 3-5 ดวงต่อเซียน1กลุ่มบางกลุ่มก็ครอบครองมากกว่า10ดวงสร้างสำนักตัวเองขึ้นยิ่งกว่านั้นยังมีแคว้นเซียนระดับ7เมื่อไร้พันธมิตรเซียนเข้าจัดการจึงเป็นอิสระเหมือนดั่งสำนักซากศพท่ามกลางเรากองกำลังพวกนี้มีอยู่4กองกำลังที่ทรงพลังสุด2ในนั้นเป็นแนวหน้าเป็นแคว้นเซียนระดับ8อยู่2แห่งคือแคว้นเมคาล่องและแคว้นขุยความแข็งแกร่งของทั้งสองแคว้นเซียนระดับ8ส่วนใหญ่ยังคงอยู่หลังพันธมิตรเซียนหายไปปีครึ่งพวกเขาจึงประกาศตัวเป็นอิสระอีก2กลุ่มครั้งหนึ่งเคยเป็นกระดูกสันหลังของอดีตพันธมิตรเซียนพวกเขากลืนกินกันและกันจนกระทั่งกลายเป็นกองกำลังใหม่ในนามสำนักอารามสวรรค์และสำนักปัตภีมารนอกจาก4กองกำลังนี้คือกองกำลังที่กระจัดกระจายกันออกไป เหล่ากองกำลังทั้งหมดอยู่ภายในระยะพื้นที่ใจกลางพันธมิตรเซียน ฝ่ายทุกชั้นฟ้าไม่พึงพอใจกับแค่การครอบครองเขตตะวันตกและเขตเหนือ พวกเขามีอยู่3ตัวเลือกคือสำนักซากศพทิศใต้ พวกเศษพันธมิตรเซียนตรงใจกลาง และเขตอันลึกลับของทิศตะวันออก ฝ่ายทุกชั้นฟ้าไม่ยอมไปตอแยสำนักซากศพแน่ๆ เว้นแต่จะเป็นเรื่องจำเป็น ส่วนดินแดนทิศตะวันออก ตามที่วิเคราะห์มาพื้นที่แห่งนั้น ตอนนี้ควรจะเป็นของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดยืนยันได้ ฝ่ายทุกชั้นฟ้าหวาดกลัวสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสำนักซากศพเสียอีก จึงทำให้เศษเดนของพันธมิตรเซียนและกองบัญชาการเป็นสถานที่แรกที่อยู่ในตัวเลือก กองกำลังของฝ่ายทุกชั้นฟ้ากำลังจะเริ่มโจมตี แต่ค่ายกลเบื้องหน้ากองบัญชาการพันธมิตรเซียนกลับเปิดใช้ขึ้นมา และค่อยๆเปิดออก การเปิดออกครั้งนี้ทำให้เกิดพายุพัดผ่านไปทั่วดาราจักรทำให้ฝ่ายทุกชั้นฟ้าต้องหยุดลง แม้กระทั่งสำนักซากศพยังเริ่มสังเกตการ คงไม่จำเป็นต้องพูดถึงอดีตเซียนฝ่ายพันธมิตรผู้สร้างสำนักตัวเอง ขณะทุกคนกำลังสังเกตกองบัญชาการพันธมิตรเซียน ฝ่ายกองบัญชาการไม่ได้ทำอะไรกับสำนักสร้างขึ้นใหม่ และยอมให้พวกเขาดำเนินต่อไป สิ่งที่เขาทำคือส่งคำสั่งสังหารออกมา ข้าวังหลิน ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนของฝ่ายทุกชั้นฟ้าในชื่อซิวมู่ มีฉายาว่าเจ้าปีศาจ ทั้งยังเป็นเทพสายฟ้า ตอนนี้เขาเป็นคนของสำนักวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์แห่งสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ ใครก็ตามที่นำวิญญาณดั้งเดิมมันมาได้ จะได้รับมรดกตกทอดของแดนสวรรค์ที่ซึ่งพันธมิตรเซียนได้มา นอกจากคำสั่งสังหารยังมีคำสั่งปิดผนึกถูกส่งออกมา สำนักทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากอดีตเซียนฝ่ายพันธมิตร ใครที่เข้าต่อต้านเซียนทุกชั้นฟ้าเป็นเวลา 16 ปี ปกป้องกองบัญชาการของฝ่ายพันธมิตรเซียน จะได้เข้าไปในสภาผู้อาวุโส และเพลิดเพลินกับพลังของมรดกแดนสวรรค์ หากพันธมิตรเซียนล่มสลาย คนที่หนีไปโดยไม่ได้ต่อสู้จะถูกทำลายดวงวิญญาณ นอกจากนี้ตอนที่กองบัญชาการพันธมิตรเซียนเปิดขึ้น สมบัติและหินหยกจำนวนมากถูกส่งออกไป หาอดีตเซียนฝ่ายพันธมิตร สมบัติและวิชาทั้งหมดนั้นฝ่ายพันธมิตรครอบครองมานาน พวกเขาส่งออกไปจำนวนมากเพื่อแสดงถึงอันตรายที่กองบัญชาการพันธมิตรเซียนกำลังเผชิญอยู่ ภายหลังส่งสองคำสั่ง สมบัติและหินหยกจำนวนมากก็ออกไป ค่ายกลนอกกองบัญชาการกระตุ้นอีกครั้งปิดผนึกตัวเองอย่างสมบูรณ์ แต่การกล่าวตอนเปิดครั้งนี้ทำให้จิตใจของอดีตเซียนฝ่ายพันธมิตรต้องหนาวเหน็บ เซียนส่วนใหญ่ไม่ได้ฝากวิญญาณชีวิตไว้ เซียนที่แข็งแกร่งกว่าจะถูกบังคับให้เก็บวิญญาณชีวิตเอาไว้ การต่อต้านหมายถึงความตาย ซึ่งทำให้พันธมิตรเซียนเป็นผู้คุมกฎแห่งดาราจักรตลอดเวลาอันยาวนาน วินาทีที่กองบัญชาการพันธมิตรเซียนส่งคำสั่งออกไป สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ก็อุบัติขึ้นในทิศตะวันออก สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์กระทำตามที่ฝ่ายทุกชั้นฟ้าคาดการเอาไว้ทำลายกองบัญชาการอีกฝ่ายทั้งหมดในดินแดนตะวันออกนอกจากดินแดนฟ้ากระจ่าง นาทีนี้ทางดาวจักรทุกชั้นฟ้าก็ถูกแบ่งออกเป็นเศษเสี้ยวและกลายเป็นสนามรบของกองกำลังหลายแห่งแม้ผิวเผินฝ่ายทุกชั้นฟ้าจะแข็งแกร่งสุดแต่ด้วยสำนักซากศพอันลึกลับสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังพวกอดีตพันธมิตรที่ได้รับสมบัติวิชาเทพซึ่งต่อสู้ด้วยวิญญาณชีวิตเป็นเดิมพันจึงทำให้กองกำลังพวกนั้นยับยั้งกันเอาไว้ได้อย่างสมดุลอย่างไรก็ตามความแค้นระหว่างปรมาจารย์จงเฉินแห่งฝ่ายทุกชั้นฟ้าและฝ่ายพันธมิตรก็ไม่จบลงเพียงเพราะสมดุลนี้ฝ่ายทุกชั้นฟ้าจึงเริ่มโจมตีใส่พวกอดีตฝ่ายพันธมิตรเซียนตรงใจกลางเปลวเพลิงแห่งสงครามแผ่กระจายการต่อสู้ดำเนินต่อไปผู้เสียชีวิตมีมากขึ้นณตอนนี้ฝ่ายในสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตั้งอยู่ในดินแดนทิศตะวันออกณพื้นที่ดวงดาวกำลังเผาไหม้มีก้อนหินสีขาวขนาดใหญ่ชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ด้านบน เขาสวมชุดสีขาวแม้ดูธรรมดาแต่กลับปลดปล่อยกลิ่นอายแห่งเทพอันน่าประหลาดดวงตาหลับสนิทหน้าอกนั้นค่อยๆขึ้นและลง มังกรควันสองตัวผุดออกมาจากรูจมูก สองมังกรหมุนรอบตัวเขาหลายครั้งก่อนจะถูกสูดเข้าไป ในกระบวนการนี้เปลวเพลิงสีขาวจำนวนมากผุดออกมาจากก้อนหิน และถูกสูดเข้าไปในร่างเด็กหนุ่มพร้อมมังกรสองตัว เขานั่งอยู่ตรงนี้มา2 ปีแล้วไม่เคยจากไปไหนฝึกฝนอย่างสงบดูดซับเปลวเพลิงและฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของวิญญาณดั้งเดิม ด้านหลังมีชายชราคนหนึ่งเขาแก่ชรามากดูเหมือนสูญเสียพลังชีวิตไปเกือบหมดช่วงเวลา2 ปีนี้เขามักจะยกแขนขวาขึ้นชี้ใส่พลังเด็กหนุ่มอยู่บ่อยครั้งทุกครั้งที่ปลายนิ้วล่อนลงชายชราจะสั่นพลังดั้งเดิมจำนวนมากจะผุดออกมาจากร่างกายเข้าไปหาอีกฝ่าย เด็กหนุ่มก็สั่นเทาเส้นผมสีขาวผิวไหวอุณหภูมิหนาแน่นในร่างกายยิ่งรุนแรง สำนักวิหกเพลิงจักรพรรดิทุกรุ่นต้องเรียนรู้วิชาเปลี่ยนร่างวิหกเพลิงวิชานี้ถูกส่งต่อมาจากยุคก่อกำเนิดเป็นหนึ่งในวิชาทรงพลังสุดที่คงอยู่มาจนถึงวันนี้โอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ